เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงประทานพระวจนะของพระองค์ให้กับพวกเรา เราขอเปิดใจในวันนี้ที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้โดยพระวิญญาณของพระองค์ ขอบพระคุณพระวิญญาณของพระเจ้าที่พระองค์ได้เสด็จมาท่ามกลางพวกเรา พระองค์ได้ประทับอยู่ในชีวิตของพวกเรา ขอบพระคุณสำหรับการสำแดงของพระองค์สำหรับความสว่างที่มาจากพระองค์ ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงประทับอยู่และทำพระราชกิจของพระองค์ท่ามกลางพวกเราในเวลานี้ ขอบพระคุณพระองค์ที่ความสว่างจะเข้ามาในหัวใจทุกดวงที่อยู่ที่นี่ และได้ยินคำเทศนานี้ ขอบพระคุณพระองค์ที่ความสว่างนั้นจะนำพวกเราให้ก้าวไปในเส้นทางของพระองค์ และได้รับทุกสิ่งที่พระองค์ได้ประทานไว้ และให้เราเกิดผลอย่างมากมาย และนำความสว่างนี้ไปถึงทั่วโลก เราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา และขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา ขอให้พวกเราฝึกตัวเองนะครับ ที่เราจะเชื่อทุกคำที่เราอธิษฐาน ตราบใดก็ตามที่เราอธิษฐานตามพระวจนะ ให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงโปรดฟัง และพระองค์ทรงตอบทุกคำอธิษฐานของเรา ปัญหาของพวกเราก็คือว่าเราอธิษฐานเหมือนปาลูกดอก ปาจนกว่าจะโดน ปาแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น ก็ยกเลิกลูกดอกนั้นไปแล้วก็ปาใหม่ไปเรื่อยๆ แต่พระเจ้าต้องการให้เราอธิษฐานเล็งให้ดีซะก่อน ไม่ใช่หลับหูหลับตาเล็งอ่าปานะครับ ให้เราเล็งให้ดีซะก่อน และที่ที่เราจะเล็งได้ดีที่สุดก็คือพระคัมภีร์นั่นเอง เมื่อคุณเล็งไปที่พระวจนะของพระเจ้า คุณจะไม่พลาดจากทางของพระองค์ พี่น้องครับทุกก้าวที่เราพลาดออกจากพระวจนะของพระเจ้าคือบาป คำว่าบาปคือศัพท์ที่บัญญัติในภาษาไทยนะครับ ในภาษากรีก ในภาษาฮีบรูไม่มีคำว่าบาป ดังนั้นเวลาเราใช้คำว่าบาปในพระคัมภีร์ของเรา ในพระคัมภีร์ของพวกเขา เขาได้ยินคำว่าพลาดเป้า พระคัมภีร์บอกใครที่รู้ว่าสิ่งใดดีและไม่ทำ ผู้นั้นก็พลาดเป้านั่นเอง ก็บาป พระเจ้ามีเป้าหมายกับพวกเราทุกคน และพระองค์ให้พระวิญญาณของพระองค์เสด็จมาประทับในชีวิตของเรา เพื่อที่จะนำเราให้เข้าเป้า และพระวิญญาณจะนำคุณเข้าเป้าโดยการเข้าไปในพระวจนะของพระเจ้า หลายคนต้องการการทรงนำของพระวิญญาณเป็นพิเศษ เพียงเพราะว่าเขาได้พบคำตอบในพระคัมภีร์แล้วว่าเขาไม่ชอบคำตอบในพระคัมภีร์ บางคนบอกอาจารย์อธิษฐานเผื่อผมหน่อย อธิษฐานเผื่อฉันหน่อย ถ้าผมถามคุณใช้อธิษฐานเรื่องอะไร แล้วพอทราบแล้วสิ่งที่เขาจะขอนั้นเป็นสิ่งที่ค้านกับพระคัมภีร์ แล้วพอผมบอกว่าคุณขอแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะพระคัมภีร์ได้บอกไว้แบบนี้ เขาก็จะค้านขึ้นมาบอกว่า แต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าจะนำผมไปในด้านนี้ หรือพระเจ้าจะนำดิฉันไปในด้านนี้ พี่น้องครับ ถ้าพระวิญญาณจะทรงนำเรา พระองค์จะทรงนำเราตามเส้นทางของพระองค์ที่เปิดเผยไว้แล้วในพระวจนะของพระเจ้า คุณไม่ต้องอธิษฐานขอถามพระเจ้าว่าควรจะถวายทศางหรือไม่ พระองค์จะไม่นำค้านกับพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ชัดอยู่แล้ว คุณไม่ต้องอธิษฐานทูลถามพระเจ้าว่า คุณควรจะประกาศข่าวประเสริฐหรือไม่ เขียนไว้อย่างชัดเจนอยู่แล้วในพระคัมภีร์ ไม่ต้องอาศัยการทรงนำพิเศษ ยกเว้นแต่เมื่อคุณจะออกไปประกาศ คุณควรจะประกาศที่ไหนเมื่อไหร่ ตรงนี้แหละที่คุณต้องการการนำเป็นพิเศษ แต่เรื่องคำถามว่าควรประกาศหรือไม่ควรประกาศ ไม่ใช่คำถาม เอเมน หลายคนไม่ชอบคำตอบในพระคัมภีร์จึงแสวงหาการทรงนำเป็นพิเศษ และเมื่อคุณแสวงหาการนำเป็นพิเศษนอกจากพระคัมภีร์แล้ว พระแห่งยุคนี้หรือเจ้าโลกนี้จะเข้ามาสวมรอย เอเมน มีผู้รับใช้ท่านหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับ เขาบอกมันเป็นเรื่องที่เหลวไหลสิ้นดี มีคนมาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงบอกเขาสักทีหนึ่ง จะให้เขาเนี่ยเลิกจากคู่สมรสของเขาแล้วไปแต่งงานกับคู่สมรสของคนอื่นหรือไม่ เพราะว่าเมื่อเวลาเขามาเจอกันแล้วมันรู้สึกข้างในไงครับ มันรู้สึกตื่นเต้น มันรู้สึกตื่นเต้น เขาเชื่อว่าไอ้ความรู้สึกทุกความรู้สึกเนี่ยคือการทรงนำของพระเจ้า ผู้รับใช้ท่านนั้น บอกคุณไม่ต้องมาขอให้อธิษฐาน จริงๆมันเป็นเรื่องที่แปลกนะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยได้ขอให้ทั้งที่ประชุมอธิษฐานเผื่อเขา แล้วเขาบอกด้วยว่าให้อธิษฐานเรื่องนี้ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยด้วยซ้ำที่จะหยิบยกขึ้นมา ในที่สุดนักเทศน์ท่านนี้บอกว่า คุณไม่ต้องมาให้พวกเราอธิษฐานหรอก พวกเราไม่อธิษฐานให้ เราไม่นำอธิษฐานสิ่งที่ค้านกับพระคัมภีร์ คุณไปอธิษฐานเองที่บ้าน เปิดพระคัมภีร์อ่าน แล้วคุณมาคราวหน้ามาบอกผมสิว่าพระเจ้าตอบคุณว่ายังไง เจ็ดวันผ่านไปคนนั้นได้กลับมาที่คริสตจักร เขามาบอกผู้รับใช้ว่าจริงอย่างที่อาจารย์ว่า ผมได้เปิดอ่านพระคัมภีร์แล้วผมอธิษฐาน ผมอ่าน ผมอธิษฐาน ผมอ่านแล้วผมอธิษฐาน ในที่สุดผมรู้เลยพระเจ้าบอกผมว่าไม่ ถ้าพระเจ้าจะทรงนำเราพระองค์จะนำเราตามพระวจนะของพระเจ้า อาเมน ให้คาดหวังทุกครั้งที่คุณอธิษฐานตามพระวจนะของพระเจ้าว่านั่นคือทางของคุณ พระเจ้าจะให้ตามที่พระองค์สัญญาไว้ สิ่งที่จะต้องเกิดมันจะต้องเกิดเกิดขึ้นตามพระวจนะของพระเจ้า วันนี้เราจะศึกษาต่อนะครับในสดุดี วันนี้เรามาดูบทที่ สิบสาม ข้อที่ ห้า ด้วยกัน สดุดีบทที่ สิบสาม ข้อที่ ห้า นี่คือกุญแจสู่ความสำเร็จในชีวิตของคุณ เราอยู่ในโลกที่มีการโจมตี พระคัมภีร์ได้บอกว่ามันมีการโจมตีทั้งภายนอก ภายใน และภายในนี้ยังหมายถึงทั้งจิตใจและฝ่ายวิญญาณ หากข้อพระคัมภีร์นี้อยู่ในหัวใจและอยู่ในปากของคุณอยู่เสมอ คุณจะสามารถผ่านพ้นทุกสถานการณ์มาได้ และคุณจะก้าวไปอย่างผู้ที่มีชัยอย่างเหลือล้นด้วย แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณไม่รู้แนวทางที่พระเจ้าวางไว้ ผู้เขียนสดุดีในขณะที่ท่านกำลังเผชิญกับปัญหาอย่างมากมายนั้น ท่านได้กล่าวไว้ว่า แต่ข้าพเจ้าวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ จิตใจข้าพระองค์จะเปรมปรีในความรอดของพระองค์ มีเพียงสองขั้นตอนง่ายๆที่คุณสามารถนำไปทำแล้ว จะทำให้ความเชื่อคำอธิษฐาน การออกคำสั่งของคุณเกิดผล เดี๋ยวนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าวันนี้ผมในขณะที่เทศนา ผมลืมเล่าประสบการณ์ส่วนตัวเมื่อวานนี้ให้ฟัง ได้โปรดเตือนด้วย เห็นไหม จะเป็นตัวอย่างที่ดีมาก เอาละครับ ก่อนที่เราจะดูในข้อนี้ต่อไปผมอยากจะให้พวกเรานะครับ ดูเนื้อเรื่องที่แท้จริง เนื้อเรื่องที่แวดล้อมเราเรียกว่าบริบท หลายคนดึงข้อพระคัมภีร์ออกนอกบริบท คนที่ดึงข้อพระคัมภีร์ออกนอกบริบทสามารถทำให้ข้อพระคัมภีร์พูดอะไรก็ได้ พระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า <coughs> แล้วยูดาสก็ไปแขวนคอตาย คนสามารถดึงข้อพระคัมภีร์ข้อนี้มาบอกว่าให้พวกเราไปแขวนคอตายก็ได้ เอเมน แต่เราต้องอ่านเนื้อเรื่องทั้งหมด เนื้อเรื่องตอนนี้นะครับ ในข้อที่หนึ่งเราจะย้อนกลับไปดูตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวไว้ว่าข้าแต่พระเจ้าอีกนานเท่าใด พระองค์จะทรงลืมข้าพระองค์เสียเป็นนิจหรือ พระองค์จะเบือนพระพักตร์ของ อ่า จากข้าพระองค์นานเท่าใด ถามว่านี่เป็นถ้อยคำแห่งความเชื่อไหม ผมมีคำถามนิดนึง บางคนมีความเข้าใจนะครับว่า ทุกคำพูดที่คุณเห็นในพระคัมภีร์ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าพูดออกมา ไม่ใช่นะครับ พระคัมภีร์บันทึกคำของโยบ พระคัมภีร์บันทึก